สวัสดีค่ะพบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิดจะพาคุณผู้ชมไปทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะตลอดหนึ่งเดือนค่ะไปดูกันว่าเราจะมีประโยคอะไรเด็ดๆที่นำไปใช้กันได้บ้างถ้าเกิดว่ามีพนักงานนะคะมาถามเราว่า你要喝什么饮料你要喝什么饮料นั่นก็แปลว่าเขากำลังถามเรานะคะว่าคุณจะรับเครื่องดื่มอะไรค่ะและเรานะคะจะสั่งเครื่องดื่มได้ง่ายๆค่ะเพียงแค่เราพูดว่า我要我要ที่แปลว่าฉันต้องการนะคะตามด้วยเครื่องดื่มที่เราต้องการจะสั่งค่ะและเช่นเดียวกันนะคะกับการสั่งอาหารถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกพนักงานนะคะว่าฉันต้องการจะสั่งอาหารแล้วนะคะเราจะบอกเขาได้ว่า我要点菜我要点菜นั่นก็แปลว่าฉันจะสั่งอาหารค่ะและอีกหนึ่งประโยคสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอเพื่อนนะคะหรือคนรู้จักแล้วเราต้องการจะทักทายโดยถามเขาว่าคุณกินข้าวหรือยังนะคะเราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า吃饭了吗吃饭了吗นั่นก็แปลว่ากินข้าวหรือยังนั่นเองค่ะง่ายๆแค่นี้เองค่ะอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะและสำหรับคราวหน้าภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ再见。